เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเทนนิสจากช่อง Tennis_God Studio นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกม Roblox กับ map Anime Punching Simulator นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มให้ได้กริมัวร์ระดับ mythic นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับ
愛してるよ my love my love 腕の中で my love my love 夢の中へジャイバジャイバ。
นี่นะครับ ตอนนี้นะครับผมใช้ตัวไซตามะดีวาย1ตัวนะครับ ที่เหลือก็เป็นตัวด่านไซตามะนะครับ ไม่ค่อยได้ไปเล่นนะ เลยใช้ตัวพวกนี้อยู่นะครับผม วันนี้เราจะมาเอากริมัวร์ระดับ mythic นะครับ แล้วก็ทำตัวดีวายของด่านสุดท้ายนะครับ ให้ได้ทุกตัวเลยนะครับ นี่นะครับ ปกตินะครับเราจะฟาร์มตรงนี้ใช่ไหมกระโดดขึ้นไปแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ตรงหัวกะโหลกนะครับที่คูณ 120 แต่เราไม่ฟาร์มตรงนี้นะครับ เราไปฟาร์มข้างล่างครับ คูณ 180 เลยนะครับ ถ้ามีคูณ 2 ก็กลายเป็น 360 นะครับผม นี่นะครับที่ฟาร์มใหม่นะครับ ได้เยอะมากนะครับ เพิ่มมาตั้ง 60 เลยนะ ส่วนตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นกิลนะครับผมเอาไว้เก็บพวก Energy พวก Diamond พวกหยดน้ำนะครับ กด Deposit ไปนะครับไหนดูซิเพชรเรามีเท่าไหร่ ดู Energy ดูเพชรนะครับ กด อไป โอ้โห มีเป็น 7E เลยนะครับ ดูอันนี้สิ อันนี้ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้ก็เลขเยอะอยู่นะครับผม แต่ไม่ขึ้นหลัก E นะครับ นี่นะครับก็เอาไว้เก็บแบบนี้เลยนะ ตอนนี้กิลของผมนะครับยังเป็นระดับ S อยู่นะครับผม เดี๋ยวดูด่านต่อไปซิเท่าไหร่ โอ้โห 75 SP เลยนะ เรามีแค่ 72 SP นะครับ ยังไม่พอ ไม่เป็นไร น่าจะ rebirth ได้นะครับผม อันไหนนะ อันนี้แล้วครับ ดูซิได้ไหม ได้มา 200 SP เลยนะครับ ซื้อด่านได้แล้วนะ ซื้อไปเลย ซื้อมาแล้วนะครับ Clover Island นะครับ ด่าน Black Clover นะครับผม อันนี้นะครับมีให้ชกนะ ได้ 1.5B นะครับต่อชก แต่ตอนนี้ค่าชกเรายังไม่ถึงนะครับ ค่า rebirth นะ มันต้องใช้ 1 SX เรายังมีไม่ถึงนะครับผม ตรงนี้อะไร ตรงนี้คือเกียร์มัวใช่ไหม นี่นะครับ เกียร์มัวนะครับ น่าจะซื้อตรงนี้ โอ้โห ใช้ 10 QD เลยนะครับผม ผมมีแค่ 21 T นะครับ ใช้เยอะมากนะครับ 10 QD แต่มีที่โชว์ตรงนู้นน่าจะฟาร์มง่ายขึ้นนะครับผมว่า ตรงนี้นะครับเหมือนจะมีให้อัปเกรดนะครับผม อัปเกรดนะครับ จากปกติเป็น 25 นะครับ ดูสิว่ามันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับทางลัดเข้ามาแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวดูซิ 275 เลยนะครับ อัปเกรดไปเลยละกันนะครับผม อัปเกรดให้ max เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ max 275 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อัปเกรด Energy ไปด้วย Practice ไปด้วยนะครับ ตอนนี้ max ทุกอันแล้วนะครับ ชกตรงนี้ 9.66 billion เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราไป ทำนะครับผม rebirth นะครับ จนได้ 1 SX นะครับ แล้วก็ไปลอง test ที่หยดน้ำตรงนู้นดูนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ชก 1 SX เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวดูซิ 414 billion นะครับ เยอะมากนะครับ ต่อชกนะครับผม แถมชกรัวด้วยนะครับ ตัวนู้น 500 billion แต่มันชกช้านะครับ เมื่อกี้นะครับเราไปสุ่มไข่มานะครับผมแต่ไม่ใช่ไข่ที่เป็นตัวลับนะครับ เพราะว่าไข่นู้นมันใช้แพงนะครับ ใช้ตั้ง 110 หยดน้ำเลยนะ ไม่ใช่ 110 หยดน้ำสิ 110 trillion หยดน้ำนะครับ ใช้เยอะมากนะครับ เราก็เลยสุ่มตัวนี้นะครับ มาทำเป็น shiny จากนั้นเราก็ไปทำเป็น elite เลยนะครับผม max elite ไปนะครับผม ไหนดูซิ damage เท่าไหร่ นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ Equip Best ไปเลยนะครับผม นี่ตัวหนึ่ง44 ล้านกับอีกตัวหนึ่ง33.6 ล้านนะครับ ก็ถือว่าเอาไว้ใช้ได้อยู่แล้วกันนะครับ แต่ตัวรับ DY ตัวใหม่น่าจะเยอะมากนะครับ มานะครับเดี๋ยวเราจะฟาร์มตรงนี้เลยนะครับ ที่ได้ 414 billion ต่อชก 1 ครั้งนะครับผมเราจะฟาร์มตรงนี้นะครับ ใช้ทีมนี้เลยนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงฟาร์มจนกว่าเราจะได้กีมัวนะครับเดี๋ยวเราลองไปสุ่มดูนะครับผม สุ่มกีมัวนะครับจะใช้ 10 QD งั้นเราก็ชกแบบนี้นะครับ ฟาร์มไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ฟาร์ม 10 QD เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกีมัวกันดูเลยนะครับ ว่าเราจะได้กีมัวระดับอะไรนะครับผม นี่นะครับ ไปเลย 10 QD ได้ลาวากิมัวมานะครับ ดูซิว่ามันเก่งหรือเปล่านะครับผม น่าจะอยู่ในกระเป๋านะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้คูณ 5 นะครับ เป็นระดับ common ไม่รู้ว่าเป็นอันอ่อนสุดหรือเปล่านะครับ แต่อย่างน้อยก็ใช้ได้นะครับผมเอามาใช้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยสุ่มให้ได้ระดับ mythic นะครับ ตอนนี้นะครับผมฟาร์มค่าหยดน้ำนะครับ มาอยู่ที่ 914 trillion เลยนะครับ เพื่อจะมาเปิดไข่ตรงนี้นะครับผมใช้ 770 trillion นะครับ เพื่อจะได้เป็น elite 1ตัวนะครับทำเป็น shiny ใช้ 7 ตัวนะครับ เพื่อการันตี 100%กับตัว elite นะครับผมใช้เพชรนะครับ นี่นะครับสุ่มไปนะครับ สุ่มไปอีกรอบ โอเคนะครับ น่าจะเกินนะครับผมน่าจะเกินมา 1 ตัวเพราะเราฟาร์มมา 900 trillion เลยนะ ไปเลยนะครับผมทำเป็น shiny ก่อนนะครับ ไปเลย นี่นะครับ 100% เรียบร้อยนะครับ shiny นะครับผม จากนั้นเราก็เอาไปทำเป็น Elite นะครับ DY น่าจะยังไม่ไหวนะ Max Elite ไปนะครับผมเดี๋ยวดูซิว่า damage เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ damage 91 ล้านนะครับ แล้วก็คูณ gem อีกตั้ง 200 เลยนะครับไซตามะคูณแค่ 120 นะครับ damage 91 ล้าน ขนาดจะไม่ได้เป็น DY นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับผม 91 ล้านเลยนะ นี่นะครับ ดูซิว่า DY ใช้เท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวเราไปกดรับกลุ่มอันนี้ก่อนแล้วกัน ยังไม่ได้กดรับเลย เมื่อกี้นะครับได้คูณ 2 Energy มานะครับ ไหนดูซิใช้เท่าไหร่ 471 trillion นะครับ ถึงจะได้เป็น DY ได้นะครับ ก็แพงอยู่นะครับผม แต่ถ้าไปชกตรงนู้นนะครับ น่าจะไม่นานเนาะขนาดเมื่อกี้เรายังชก 10 QD มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะสุ่มให้ได้ครบทีมเลยนะครับ แล้วก็ไปทำเป็น DY นะครับ นี่นะครับสุ่มครับผม จากนั้นก็ทำ shiny แล้วก็ทำ Elite นะครับ จากนั้นก็ทำ DY ไปเลยนะครับ นี่นะครับ DY ทุกตัวเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ไปฟาร์มมาเพิ่มนะครับ จนได้ 20 QD นะครับ งั้นเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ 10 QD ต่อรอบจะได้กี่มัวอะไร ได้กี่มัวระดับ mythic นะครับ ถือว่าดวงดีใช้ได้เลยนะครับผม สุ่มไป 3 รอบนะครับ มีรอบที่ 2 นะครับ ไปสุ่มนอกรอบมาได้คูณ 6 นะครับ กีมัวระดับ mythic นะครับ คูณ 22 Energy 22 gem แล้วก็ค่าหยดน้ำคูณถึง 12 เลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรานะครับจะไปฟาร์มนะครับ แล้วก็ re-rank เลยนะครับ 6.5 SP นะครับ เราไปฟาร์มกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราฟาร์มจนได้ค่า Energy อยู่ที่ 6.5 SP เป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะ rebirth ไป rank ขั้นต่อไปนะครับ แต่ก่อนอื่นเราจะไป Deposit เพชรก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะ reset นะครับผม Deposit ไปนะครับ ใส่ไปเลยเลข 9999999 นะครับเดี๋ยวสิมันกดเป็น อก็ได้นี่นะ กด อไปเลยนะครับ แล้วก็ Deposit ไปเลยนะครับผม 10N เรียบร้อยนะครับ Deposit ไปแต่ถ้าถอนออกมาต้องเสีย 15% นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะถ้า re-rank นี่มันจะหายไปหมดเลยนะ อย่างน้อยเราก็ยอมเสีย 15% ดีกว่านะครับ ถ้าจะ re-rank นะครับ เรามากดรับกล่องอันนี้ก่อนนะครับ กล่องของกลุ่มนะครับผม กดรับได้ทุกๆ 4 ชั่วโมงนะครับ ถ้าจำไม่ผิด มา ถ้าพร้อมแล้วก็ rebirth กันเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ re-rank นะครับ ไปเลย จากคูณ 120 นะครับ กลายเป็นคูณ 180 นะครับ ขั้นต่อไปใช้อยู่ที่ 950 SP แล้วก็คูณเพชรถึง 240 เลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเอาเพชรออกจากกิลของเรากันเลยนะครับ เอาออกมานะครับ โดนลบไป 1.5N นะครับ เหลือ 8.7N นะครับ ตอนนี้ มาเดี๋ยวเราไปชกนะครับ ชกรัวๆเลยนะครับ เปิดคูณ2 practice ไว้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ buy สิ กด use เอาใหม่ นี่นะครับ แล้วก็กด use ไปเลยนะครับผม 360 ต่อครั้งนะครับ ไปเลยนะครับ มีเพชรตั้ง 8N นะครับ กดไปรัวๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ชกจนเพชรหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เรามีค่าชกนะครับผมต่อครั้งนะครับอยู่ที่ 147 QN เลยนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เราน่าจะซื้อด่านได้ทุกด่านใช่ไหมมาซื้อไปเลยทุกด่านนะครับ เพราะเราน่าจะอยู่แรงนี้อีกยาวๆนะครับ ซื้อไปเลยนะครับผม มีเพชรเป็นโอ เงินไม่ลดเลยนะครับ นี่นะครับ ซื้อไปหมดทุกด่านแล้วนะ เราก็ไปด่าน Fairy Tail นะครับ ไปเลยนะครับ ดูสิว่าเราชกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อคูณ 3 แล้วจะเยอะขนาดไหนนะครับผม ไปเลยนะครับ มาเลย ไป เดี๋ยวนะ เราลืมไปนะครับว่าต้องใช้ 5 QD นะครับ Rebirth ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราชกไปนะครับผม แป๊บเดียวก็น่าจะได้ละ นี่นะครับ 45 SX เราชกไปเลยนะครับ 45 SX น่าจะไม่ยากนะครับ เราก็จะได้มาอยู่ที่ 15 SX Rebirth เลยนะครับ กับเพชรอีก 7.26N นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเราชกอยู่ที่ 2.21 SX Energy นะครับ เมื่อมาคูณ 3 แล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย